หนาวมาฝนก็ลงฝนลงไปทางใต้ น้ำท่วมภาคใต้ หนาวมาอย่างนี้มาวูบว่าแป๊บเดียว เหมือนปีก่อนๆวูบมาแป๊บเดียวก็หายไปเลย เออเหล็กเหล็กที่มันอยู่ในตัวเนี่ย หมอชัยวัฒน์แกวินิจฉัยว่า หน้าร้อนมันก็เก็บความร้อนไว้เยอะ เกินไปมันทำให้ผิดปกติอีกเพราะหน้าฝนมันเก็บความชื้น ผิดอีก หน้าหนาวมันเก็บเย็นไว้อีก <laughs> จะไปเอาออกก็ไม่เอาไอ้ขี้เกียจไม่ได้แล้ว ไม่เอาขี้เกียจพาอีกไม่ไหวอ่ะ ตายก่อน แกถึงได้เวลาแมะเนี่ยแกบอกวินิจฉัยยากมากผิดกับคนอื่น ผิดมาก จะทำกดแล้วกดเล่าทำไมเป็นอย่างนี้ กดแลบลิ้นให้ดูอีก มันไม่มันไม่เหมือนกันอาการแมะ แล้วบางแมะมันมันวิวินิจฉัยไปอย่างหนึ่ง แลบลิ้นให้ดูผิดไปอีกแบบหนึ่ง ไม่ตรงกัน แหกตาให้ดูด้วยแลบลิ้นปลิ้นตาให้ดูด้วย ไม่ตรงกัน เออก็เป็นข้างในมัน มันไม่ปกติ เรารักษาไปตามอาการมัน มีอะไรก็ว่าไปตามอาการนั้นเท่านั้นแหละพอแล้วอ่ะ ยุ่งกับมันมากครับ ทาราฮเวปัญจขันธา ร่างกายเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เป็นภาระ แสนหนักหน่วง ตั้งแต่วันเกิดจนวันตายไม่เคยลด ภาระเลย แบกหามกันอยู่อย่างนั้น ใจใจแบกหาม ทำสิ่งต่างๆ เป็นของหนักของขันธ์ห้านี่รับภาระของขันธ์ห้านี่ หนักแสนหนัก ทำอะไรไม่ได้มันก็ร้องไห้เห็นไหมเด็กๆน่ะ มันอยากทำนู่นทำนี่ทำอะไรไม่ได้มันร้องไห้มัน เอาแก่เข้าก็เหมือนกันแก่เข้าทำอะไรไม่ได้แล้วอึดอัด คนเจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนกัน หนุ่มสาวก็ตามเถอะ ต้องทำอะไรไม่ได้แล้วเอาแล้วยุ่งหัวใจ ภาระหนักตั้งแต่วันเกิดจนวันตายดูสิเป็นอะไรเป็นสัตว์ประเภทไหนก็ดูเอาเถอะ เป็นคนเชื้อชาติไหนก็ดูเอาไม่ต่างกันเลย เหมือนกับคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งก็เที่ยวหามอะไรใส่บ่าใส่หัวแบกไปเรื่อย ทั้งที่มันไม่ใช่ของตัว เอาอะไรก็แขวนคอใส่ไป อีลุงตุงนัง มือก็หิ้ววางไม่ได้ทั้งที่มันไม่เป็น ไม่เป็นอะไรกับตัว แต่ก็ต้องแบกอยู่งั้น เนี่ยสภาพสภาพใจที่มันแบกขันธ์ทั้งห้าเนี่ย ทั้งที่ไม่ใช่ของมันเลย มันก็แบกไว้หนักอึ้งอยู่ในหัวใจ เนี่ยคนธรรมดาดูสิมันเอาอะไรไปเทินใส่หัวมันแบกใส่บ่า มีอะไรก็แขวนคอไว้อีกมือก็หิ้วไปอะไรก็แขวนเอวไว้อีก แล้วก็สำคัญว่าเป็นตัว เป็นของตัวเป็นภาระที่ตัวต้องแบก พระพุทธเจ้าท่านไป พอกำลังจะตรัสรู้เนี่ยเห็นอย่างนี้ ว่าเรื่องอะไรมาแบกสิ่งเหล่านี้ ท่านก็โยนทิ้งพิจารณาแล้วโยนทิ้งอันไหน อนิจจังโยนทิ้งไปอันไหนทุกขังทิ้งมันไป อันไหนอนัตตาละมันออกเสีย เนี่ยมันก็ค่อยเบาเบาขึ้นเบาขึ้นเบาขึ้นโยนออกไปแล้วเบาขึ้นเบาขึ้น วันนี้เหลือแต่ตัวเปล่าๆเหลือแต่ใจเปล่าๆไม่ต้องแบกภาระอะไร ด้วยอำนาจกิเลสเป็นแต่รับผิดชอบเฉยๆรับผิดชอบธาตุขันธ์ มันไม่เหมือนการแบกการหามนะคราวนี้มันไม่หนักแบบนั้น ของเรามันตรงกันข้ามแบกอยู่อย่างนั้น หนักหนาสาหัสขนาดไหนก็ทำอยู่อย่างนั้น ทนแบกทนหาม ด้วยความพอใจด้วยความติดใจซะด้วย สุขก็ติดทุกข์ก็ติด ทุกข์มันไม่น่าจะติดเลยเห็นไหม สิ่งไม่น่าไม่น่ายินดีเลยแต่มันติดทุกข์ มันเป็นของเราเนี่ยทุกข์นี่เป็นเราเป็นของของเรา ติดหามกองทุกข์ไว้ เออกองสุขยังพอว่าอยู่ยังพอจะหลงอยู่ แต่กองทุกข์นี่สิมันไม่น่าจะหลงแต่ก็หลงเสมอกันทั้งสุขทั้งทุกข์ สุขก็หามไว้ ทุกข์ก็ไปแบกไว้ ไปไหนก็หอบไปด้วยหิ้วไปด้วย วางไม่ได้เลย กิเลสมันไม่ยอมให้วาง มันถือมั่นอยู่อย่างนั้น เนี่ยอนิจจังทุกขังอนัตตาใส่ลงไปพิจารณาให้เห็นถึงที่ถึงฐานมันแล้วมันมันมันก็วางเอง คนเราพอพิจารณารู้แล้วเนี่ยที่เราแบกไว้นี่มันไม่ใช่ของเราด้วยนี่หว่า เห็นไปเห็นไปเห็นจริงๆเข้ามันก็วางได้จริงๆอ่ะ ใจใจผู้พิจารณาเห็นสิ่งเหล่านั้น ต่างหากจากใจแล้วเห็นเต็มที่แล้วมันก็วาง วางไว้ตามไหนวางไว้ที่ไหนวางไว้ที่มันเป็นจริงของมันอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวนี้มันอยู่ด้วยกันก็อยู่ไป เดี๋ยวนี้มันจะแยกจากกันก็แยกเสีย หน้าฝนก็ต้องภาระอย่างหนึ่งเพื่อนี้เพื่อขันธ์ห้านี่ หน้าหนาวก็ภาระไปแบบนึงหน้าร้อนภาระไปอย่างนึง กลางวันภาระอย่างนึงกลางคืนภาระอย่างนึงหิวภาระอย่างนึงอิ่มภาระอย่างนึง ตื่นภาระอย่างนึงหลับภาระอีกอย่างนึง ไม่เคยมีเวลาไหนว่างเว้น ใจถ้ามันเป็นของ เหมือนอย่างสิ่งอื่นๆเนี่ยมันพังไปแล้ว มันไม่เหลือหรอก ภาระขนาดนี้ ใจมันไม่เคยตาย หนักขนาดไหนมันก็ไม่เคยตาย ทุกข์ขนาดไหนก็ไม่เคยตาย กิเลสมันก็เลยจับใจดวงนี้ละกลิ้งไปเรื่อยหมุนไปตามอำนาจของมัน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์ เดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำ แบกหามไปเรื่อยสิ่งเหล่านี้ พี่นาเห็นเข้าไปแล้วทำไมมันจะไม่สลดสังเวช ความจริงเป็นอย่างหนึ่ง ใจของเราเป็นอย่างหนึ่งเสียนี่ มันก็เลยหาความสงบไม่เจอ หาความสุขอะไรจริงๆจังๆไม่เจอเลย สวนทางกับหลักความจริง ร่างกายดูแล้วเหมือนกับแบกไว้ทำไมเนี่ย แบกไว้เรื่องอะไรกันเนี่ยพอเห็นชัดเข้าไปก็เอาไปอยู่ตามความจริงของเธอเสีย ไม่ต้องไปแบกด้วยด้วยอุปทาน อำนาจความถือมั่น เมื่อยังอยู่ในการก็รับผิดชอบไปเท่านั้นเอง เวทนาเกิดขึ้นมาเถอะทั้งสุขทั้งทุกข์ธรรมดา รับภาระ รับผิดชอบไป ไม่หนักเหมือนแต่ก่อนไม่ดิ้นรนเหมือนแต่ก่อน วางบางอย่างลงไปได้นะวางไปได้หลายสิ่งหลายอย่าง ปล่อยภาระไปได้มากน้อยก็ได้ความเบามากน้อยแค่นั้น โอ้คนเราตัวนิดเดียวเท่านี้เอง ทำไมมันถึงได้ภาระอะไรยุ่งนักหนา กิเลสมันไม่เล็กด้วยเห็นไหม กิเลสมันไม่คำนวณคำนวณอะไรทั้งนั้นแหละ มีเครื่องมือให้มันเถอะ มันเอามาใช้ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อมาทำลายหัวใจ สัตว์โลก ขนาดมนุษย์เนี่ยนะตัวแค่นี้ยุ่ง ตัวแค่นี้แหละแต่ภาระมันไม่มันไม่ใช่แค่นี้ ภาระวัน วันเกิดจนถึงวันตาย มันมากขนาดไหนล่ะภาระของหัวใจ พระพุทธเจ้าจึงสอนพอดีพองามมัชฌิมา ให้มันพอดีพองามพอแล้วอย่าไปให้มันยิ่งเกินไปนักอย่าไปหย่อนเกินไป พอเป็นอยู่ไป กับขันธ์ทั้งห้านี่ <coughs> เร่งทำความรู้ให้มัน ถึงเหตุถึงผล ถึงความสัตย์ความจริง มันก็จะเป็นธรรมขึ้นมา เราท่านต่างอะไรกันมนุษย์สัตว์เดรัจฉานประเภทไหนก็แล้วแต่สัตว์ประเภทไหนก็ตาม ตัวใหญ่ตัวเล็กขนาดไหนก็ตามไม่ต่างกันเลยแบกหามสิ่งเหล่านี้อยู่ทั้งนั้น <coughs> ต่างคนต่างก็หนักอึ้งอยู่ในใจ จนกว่าจะปล่อยมันเสียได้ถึงจะพอจะ อยู่เย็นเป็นสุขขึ้นมาบ้าง อืมเมื่อกี้อาเจียนนิดนึง อาเจียนหน่อยนึง ตอนนี้จะเอาละตอนนี้จะไปปล่อยข้างล่างแล้วเมื่อกี้ปล่อยออกปล่อยออกข้างบนไปหน่อยนึง นี่เดี๋ยวจะไปปล่อยออกข้างล่างแล้วมาแล้วมาแล้วมาถึงแล้ว ไปไปมาถึงแล้ว ถึงปากทางแล้ว เหลือเวลากี่วันรู้นะเขาเร่งภาวนาเข้า อืมอืมมา ได้อะไรบ้างเนี่ย
ค่ะก็อ่านเรื่องกฐินให้อาจารย์
กฐิน
อันนี้เมื่อวานลูกไปเคาะบัญชีคือหนังสือมีคนไปแบง
ฮะ
ข้าว หนังสือที่สองหมื่นห้า
เออเออเออเอาไปไป กฐินให้เร็วนักหนา
พอดีเมื่อวานลงไปแบงค์ลงไป
เฮ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเว้ย อืมไปแล้ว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  ไป ไปไป ไม่ได้เอาอะไรมาเลย เอา